ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่กันใน channel JAN JAO นะครับ วันนี้นะครับก็ได้เปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ ผมจะเรียกเป็น Shin Yulgang Mobile นะครับ อันนี้จะเป็นเซิร์ฟไต้หวันนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาเล่นนะครับ อันนี้คือเปิดจริงนะ เปิดจริงก็จะไม่มีภาษาไทยนะครับ แต่ก็จะมีภาษาอังกฤษนะ ที่จะ พอเข้าใจกว่าภาษาไต้หวันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการแนะนำการ ใส่อาวุธนะฮะ ก็มี auto ใส่นะครับ ตอนแรกนะครับก็จะมา หาแม่นางจิน ตอนแรกมันจะไปหาประมุขคอนบันก่อน ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ทำ quest นะครับ ก็จะมีแจก สุนัขนะครับ สุนัข แจกมาก็เป็น วันแรกเลยที่จะได้นะครับสำหรับสุนัข จิ้งจอกสีฟ้าๆนะครับ ก็จะเป็น auto quest นะครับ มาหาประมุขคอนบันนะครับผม เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูคร่าวๆนะฮะ เดี๋ยวการโหลดนะครับ การโหลด เดี๋ยวผมใครอยาก ให้สอนโหลดนะครับ ผมขอแค่ 100 ผู้ติดตามนะครับ ตอนนี้ก็ 78 แล้วนะครับ ขออีก 22 คนนะครับ ก็จะครบ เป็น 100 เดี๋ยวผมจะสอน ถ้าไม่ถึงก็ ไม่บอก เป็นไงล่ะ แกเอาไหม <laughs> อันนี้ก็จะเป็นการตีบวกนะครับ ตีบวกเป็นเลเวล 2 ก็น่าจะไม่มีการอาวุธแตกนะครับ อย่างเช่นของ PC ก็จะมีอาวุธแตกนะ ถ้าตีแบบตีหินแดง อันนี้น่าจะไม่ใช่นะ ก็จะมีความคล้าย กับ ตัวของ PC นะครับ แต่จะไม่คล้ายมากนะ แต่ก็จะมีกลิ่นไอนะครับ กลิ่นไอแล้วก็แบบ ก็น่าจะมีเพิ่มมาอยู่ เพราะว่ามันเป็น ของ mobile มันน่าจะไม่เอาแบบ PC มา 100% ตีกบไปฮะ ของประเทศไทยนะครับ ก็จะ เปิดช่วงประมาณสักต้นปีนะ แต่ไม่รู้วันไหน เดี๋ยวต้องรอดู ข่าวนะครับ ตีไป ได้ยินเสียงเกมก็รู้เลยว่าคนที่เคยเล่นโยกังสมัยก่อนนะก็จะ มี คิดถึงความหลังนะครับ ในการเล่น แล้วก็มีเสียงดนตรีอย่างเงี้ย ผมเล่นเป็นอาชีพดาบนะครับ มันก็จะมีอาชีพกระบี่ดาบทวน แล้วก็ ธนูแล้วก็หมอนะครับ ก็ประมาณนั้น ไม่รู้ว่ามันให้ตีกี่ตัว 10 ตัวนะครับ เลเวลก็ถือว่าขึ้นไวอยู่ ก็น่าจะไวอยู่นะครับผม skill ก็สามารถอัปเดตได้ อัปเกรดนะครับ อัปเกรด อัพเลเวล level up skill 2ผมยังไม่ได้วะ ต้องเลเวล 8 skill 2 มา รอสักเลเวล 8 เราค่อยจะไปอัพ skill 2 ถ้าใครชอบเกมนี้นะครับ อยากให้ทำออกมาหลายๆ EP ก็ อย่าลืมเข้ามาติดตามกันแล้วก็มาชมกันเยอะๆนะฮะก็จะได้มีกำลังใจนะครับ ในการทำคลิป มาละ skill 2เรามาแล้วนะฮะ ก็จะอัพได้ ก็จะแปลไม่ค่อยออก เดี๋ยวเราจะมาแปลกันอีกทีหนึ่งนะ skill 2มา skill 1อัพได้นะครับ โอเค แล้วก็ เหลือทองอยู่ 1,500ตัวนี้ สุนัขนะครับ มีกายล่างเลยไหมไม่ใช่ อันนี้ก็มีถอดนะครับ มีถอดแล้วก็ ลงทะเบียน อันนี้เพิ่มพลัง เพิ่ม speed อันนี้ speed 1.5 โอเคครับ ก็มาเล่นให้ดูพอประมาณนะครับ ถ้าอยากให้สอน ดาวน์โหลดนะครับ อย่าลืมนะครับ 100 ผู้ติดตามนะครับ ตอนนี้ 78 อีก 22 คน ถ้าใครเข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วย เดี๋ยวผมจะมาสอน ถ้าใครไม่อยากจะรอนะครับ การสอนก็ ไปดูช่องอื่นได้นะครับ ผม อยากให้ถึง 100 ผู้ติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ที่คลิปต่อไป สวัสดีครับ
ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ